สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆพี่พลอยมาเที่ยวนครนายกนะคะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ ไม่รู้ว่า ไปเรื่อยๆหลงไปเรื่อยเลยนะคะ บางทีก็แบบโอ้เข้าผิดก็ถามคนโน้นถามคนนี้ จี พี เอส ก็ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ก็มาเนี่ยตามคลองมานี่แหละนะคะไม่รู้ว่า เนี่ยตาม จี พี เอส มานี่แหละ ความจริงน่ะระยะทางอ่ะมันไม่ใช่ไกลเลยนะสองชั่วโมงเศษๆอันนี้เราหลงไปทางโน้นไปทางนี้กลับรถมามั่งไปไม่ถูกมันบอกให้กลับก็กลับโอ้ตาม จี พี เอส ก็ไม่รู้เรื่อง จี พี เอส ก็บอกไม่รู้ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ถามคนคนบอกก็โอ้ยแค่นี้แหละมาตามคนถามตามทางมานี่แหละ อันนี้มันมันเลาะคลองมาไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรตรงเนี้ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นคลองคลองธัญญะเขาว่างั้นประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยก็มาเรื่อยๆเนี่ย <laughs> ว่าจะให้ถึงแบบถึงนครนายกว่างั้นน่ะเนาะ จับเวลามาเหลือตั้งห้าสิบกว่านาที ก็เลยงงเหมือนกัน <laughs> เอามาเรื่อยๆกันแล้วกัน มาเรื่อยๆกันแล้วกัน อย่าบอกนะว่าไปทางหนองแคเห็นมันเขียนดอกว่าหนองแค หนองแคถึงหนองแคแล้วก็นครนายกอย่างนี้เหรอ อืมมันก็ไม่ใช่แล้วนะ ถ้าเกิดถ้ามาทางหนองแคนี่โอ้โหอ้อมมากเลยนะเนี่ย เห็นมันเขียนว่ามันป้ายมันเขียนว่าหนองแค ถ้าถึงหนองแคแล้วก็ไปทางนครนายก โอ้ มันถีบไก่บ่นี่เหรอ ถึงหนองแคแล้วก็ถึงวิหารแดงหรือเปล่าถึงวิหารแดงออกวิหารแดงออกนครนายกอ่ะออกต้องผ่านบ้านเราอีกนะเนี่ย มาถูกไหมเนี่ย แสดงว่ามากันไม่ถูกมันมาถูกมันถูกแต่มันไปคนละทางไง ถ้าไปหนองแคไปถึงหนองแคแล้วก็ไปหินกองนครนายกอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแบบนั้นหรือเปล่า หึ โอ้อ้อมเลยนะเนี่ย มันมันมาผิดนะเนาะมันมาไม่ถูกเราจับ จี พี เอส มาก็ไม่ถูกเข้าเข้าไม่ถูก ก็ไม่แน่นะอาจจะมาอาจจะไปที่ถึงหนองแคเนี่ย ถ้าถึงหนองแคเสร็จแล้ว ก็ไปนครนายกอะไรประมาณเนี้ยคิดว่า อ่ะว่ากันไปไม่เป็นไร ถือว่านั่งรถเที่ยวกันแล้วกัน <laughs> ถึงนะนั่งรถเที่ยวกันแล้วกันนะคะอ่านะคะบรรยากาศสวยงามเนาะสองข้างทางดูสิ นะคะสวยสวยงามอยู่ สองข้างทาง มีทุ่งนาสวยสวยดูสิ คนขับก็เริ่มงี่เง่าแล้วง่วงนอนแล้วมั้ง เพราะมันนานไงที่แรกจิต จี พี เอส มันมันแค่สองชั่วโมงสองชั่วโมงนิดๆอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยวิ่งตามคลองมาเนี่ย ลำลูกกาเนี่ยตรงไปลำลูกกาเขาบอกอย่างนี้อ่ะ ที่โตที่โต อ่ะชมบรรยากาศฝั่งทางนู้นเป็นคลองนะคะเนี่ยฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นคลอง
Tra quattrocento metri,
สวยงาม
alla rotonda, prendi la seconda uscita.
เนี่ยมันเขียนว่าหนองแคสระบุรี <laughs> เขาบอกว่าถึงสะพานแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหม มันก็บอกว่าเฮียนะที่ตกเฮีย
No, seconda uscita.
ฮะ เฮียหรือเฮีย
No, no.
อ่าแต่ว่าแมนเขาบอกว่าให้เลี้ยวขวา ที่ตก
One, two.
เขาบอกให้เฮีย
One, two, three.
What here not เนาะ What a big
Che me qua.
นี่แหละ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 
Che me here.
นาฬิกาคันว่ากองที่หกลำลูกกา ธัญญะเขาบอกว่าธัญญะ
Here, lam, here, no. Okay, go.
อ่าเนี่ย go here go here go here เนี่ย go here
Same, same car.
อ่าเต็มเต็มค่ะเนี่ย go เต็มเต็มค่ะ โอ้เนาะ รู้ดิ นี่แหละ go เต็มเต็มค่ะแล้ว ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> หนองแคสระบุรีแน่นอน <laughs> ชัวร์ ไม่ใช่ทางนั้นหรอก อันนี้อ่ะ
Arriva, arriva.
หนองแคสระบุรี สงสัยจะไปทางหนองแคผ่านบ้านเราแน่ๆเลย แล้วก็วิ่งไปนครนายกอ่ะไม่เป็นไร สวยงามไหมเนี่ยนี่คลอง นี่ไม่รู้ว่าเลี้ยวมาถูกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมาหนองแคมากกว่าเนี่ยไม่ใช่ทางโน้นแล้วล่ะ เห็นก็บอกว่าถ้าถึงไฟแดงแล้วให้เลี้ยวขวาก็ว่างั้น เออ แสดงว่าไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> นี่ถ้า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  come back อะ come back เดี๋ยวนะ